ขณะนี้พลโทสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงอยู่ในระหว่างการศึกษาต่อที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรของประเทศอังกฤษ หรือ Royal College of Defence Study ณ กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ หลักสูตรที่กำลังทรงศึกษาอยู่นั้นเป็นหลักสูตรระดับวปอ.ชั้นสุดท้าย ใช้ระยะเวลาในการศึกษา 1 ปี พระสหายร่วมชั้นเรียนในหลักสูตรเดียวกัน มีทั้งนายทหาร ตำรวจ ข้าราชการ และบุคคลสำคัญต่างๆ ในระดับผู้นำ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นกำลังสำคัญของประเทศต่างๆ หลายประเทศทั่วโลก การที่พลโทสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้ส่งร่วมชั้นเรียนกับบุคคลเหล่านี้ นับเป็นประโยชน์สำคัญยิ่งประการหนึ่งสำหรับประเทศชาติในด้านความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยกับประเทศต่างๆ จากการที่มีกระแสข่าวค่อนข้างสับสนเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาต่อของใต้ฝ่าละอองพระบาทที่ประเทศอังกฤษในขณะนี้ ขอพระราชทานกราบบังคมทูลถาม ถึงข้อเท็จจริงว่าเป็นอย่างไรเพคะ
ความจริงก็ไม่มี ความ สับสน ประการใดคือตั้งแต่ เดือนมกราได้ กลับบังคมทูลลามา เพื่อเข้าศึกษาต่อยัง วิทยาลัย ป้องกันราชอาณาจักรอังกฤษ หรือที่เรียกว่า Royal College of Defence Study ซึ่งเป็น หลักสูตร คล้ายๆวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรของ ประเทศไทยเรา ซึ่งการศึกษาก็มี การศึกษาตั้งแต่ เดือนมกราจนถึงเดือน ธันวาโดยแบ่งเป็น 3 เทอมด้วยกัน ซึ่งขณะนี้ กำลังศึกษาอยู่ใน ช่วงเทอมที่ 2 ก็เป็นการศึกษา แบบผู้ใหญ่ โดยมีข้าราชการทั้งทหาร พลเรือน พนักงานรัฐวิสาหกิจ จากกว่า 20 ประเทศเข้ามาร่วมศึกษา ซึ่งการศึกษานี้ก็ได้ ลามาศึกษา ในห่วงที่ สามารถทำได้ และในเวลาเดียวกันก็ยัง ปฏิบัติหน้าที่และ ติดตามข่าวคราวที่ประเทศไทย โดยใกล้ชิดอยู่ตลอดเวลา
พระราชภารกิจนอกเหนือจากด้านการศึกษาที่ได้ทรงตั้งพระราชหฤทัยมุ่งมั่นด้วยพระวิริยะอุตสาหะอย่างเต็มพระกำลังเพื่อประเทศชาติ โดยต้องทรงแสวงหาความรู้เพิ่มเติมให้ทันต่อเหตุการณ์บ้านเมืองของประเทศต่างๆทั่วโลก ทั้งในด้านการเมือง เศรษฐกิจ และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศต่างๆ มาทรงวิเคราะห์ในชั้นเรียนแล้ว พระราชกรณียกิจที่สำคัญยิ่งในฐานะสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารแห่งประเทศไทย ก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้ทรงทอดทิ้งแต่ประการใด
ภารกิจที่ประเทศไทยก็ เป็นหลักคือความเร่งด่วนและความสำคัญ ก็คืองานในหน้าที่ที่จะปฏิบัติงาน ฉลองพระเดชพระคุณในตำแหน่งสมเด็จพระบรม และ รับใช้ ช่วยงานเกี่ยวกับประเทศชาติให้เรียบร้อย การมาศึกษานั้นก็ เป็นผลพลอยได้ที่จะเปิดหูเปิดตาหาประสบการณ์ แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดความเห็นตลอดจน สร้างมิตรภาพ และทำความรู้จักกับ ข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ที่มาร่วมศึกษา ด้วย ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการนำกลับไป ปฏิบัติงานที่เมืองไทยและเป็นการสร้าง และเพิ่มประสบการณ์ ด้วย แต่การศึกษานี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง ของงานเท่านั้นงานหลักที่ปฏิบัติก็คือ ปฏิบัติ งานในหน้าที่ของตนในฐานะสมเด็จพระบรมที่เมืองไทย ซึ่งเดี๋ยวนี้การเดินทางก็ สะดวกมาก ถ้ามีงานในหน้าที่ ที่จะต้องทำ ที่สำคัญหรือภารกิจอะไรก็จะกลับไปปฏิบัติงานที่ประเทศไทย ก่อน และระหว่างนี้ก็ จะมีการเดินทาง ไปกลับ บ่อยๆทีๆคือหาประสบการณ์ที่ดีด้วย และ งานทางประเทศไทย ไม่ให้เสียหรือไม่ให้ห่างไป
ส่วนพระราชภารกิจทางด้านการทหารล่ะเพคะ
การศึกษาที่นี่ ส่วนใหญ่จะเป็นวิชาที่ เหมือนที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรคือทางการทหาร ไม่มีมากนักส่วนมากจะเป็นการเมืองการเศรษฐกิจ สังคมจิตวิทยา ตลอดจน ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ภารกิจที่เมืองไทยก็ เป็นภารกิจส่วนรวมคือหน้าที่ของสมเด็จพระบรม การรับราชการทหารก็เป็นส่วนหนึ่ง ซึ่งไม่มีผลเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆทั้งสิ้น
และการเสด็จพระราชดำเนินเพื่อกลับมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทางประเทศไทยอยู่เสมอ ก็มิได้มีผลกระทบกระเทือนกับการศึกษา เนื่องจากได้ทรงจัดแบ่งเวลาระหว่างการศึกษาและพระราชกรณียกิจทางประเทศไทยอย่างรอบคอบยิ่ง
การเดินทางกลับมา เมืองไทย เพื่อมา ปฏิบัติหน้าที่ ที่ตั้งปกติ ไม่มีผลกระทบกระเทือนกับ การศึกษา ประการใด เพราะอย่างที่ได้ เคยบอกให้ทราบแล้ว ว่า ได้มีการจัดแบ่งเวลา กันอย่างดีแล้ว คือวางแผนกันอย่างรอบคอบ ว่า งานในหน้าที่ ที่จะรับใช้ประเทศชาติในฐานะสมเด็จพระบรมนั้น ก็ต้องปฏิบัติโดย ต่อเนื่อง โดยไม่มี การขาดห่วงเวลา ใดๆ ในเวลาเดียวกันก็ได้ หาโอกาส ฝึกฝน หาความรู้รอบตัวตลอดจน คบ มิตร แลกเปลี่ยนความรู้กับชาวต่างประเทศจากอาชีพต่างๆด้วย เพราะฉะนั้นไม่ถือว่าเป็นการเสียเวลาหรือ เสียผลทางด้านใดๆทั้งสิ้น
พระราชจริยวัตรของพลโทสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในระหว่างทรงศึกษาณกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ได้ทรงปฏิบัติเช่นเดียวกับบุคคลสามัญทั่วไป ต้องเสด็จพระราชดำเนินไปเข้าชั้นเรียนตามตารางการศึกษาที่ทางสถานศึกษากำหนดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ในแต่ละสัปดาห์ นอกจากนี้ยังต้องทรงร่วมในหลักสูตรดูงานศึกษานอกสถานที่ทั้งในประเทศอังกฤษและต่างประเทศอีกด้วย ในระหว่างที่กำลังทรงศึกษาอยู่ที่ประเทศอังกฤษ มีสิ่งใดที่เป็นอุปสรรคหรือว่าทำให้ทรงรู้สึกท้อถอยพระราชหฤทัยบ้างหรือไม่ประการใดไหมคะ
ส่วนมากมาศึกษาที่นี่ก็ อยู่ในต่างประเทศอยู่ในต่างแดนก็ ต้องปรับตัว ให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมของเขาสังคมของเขา ตลอดจน กาลเทศะและกาลเวลา ที่เหมาะสม ก็ต้องคบ และ สร้างมิตรภาพกับ คนหลายชาติ หลายหน้าที่ ก็ต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับเขาได้แล้วก็จะต้องศึกษาเรียนรู้ ตลอดจนรับฟังความเห็นของบุคคลอื่นคือมีการแลกเปลี่ยนความเห็นมีการคบค้าสมาคมกัน ในลักษณะเพื่อนร่วมงานและมิตรสหาย ก็ต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมและกาลเวลา
หลังจากที่ทรงสำเร็จการศึกษาที่ประเทศอังกฤษนี้แล้ว จะเสด็จกลับประเทศไทยเลยหรือไม่เพคะ
ก็หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ ในการศึกษาในเดือนธันวาแล้วก็ คงจะเดินทางกลับประเทศไทยทันทีเพราะว่า มาก็มาเพื่อศึกษาดูงานเพิ่มเติมเท่านั้นไม่ได้เคย คิดหรืออยู่ในความคิดที่จะ มาใช้ชีวิตในเมืองนอกหรือในต่างแดนหรือปฏิบัติราชการ ในต่างประเทศแต่ประการใด ว่าจากความรู้สึกส่วนตัวแล้ว ไม่มีที่ไหนที่จะ อบอุ่นสบายใจเท่าบ้านเกิดเมืองนอน ของเราเอง คือประเทศไทย และ คนเรานี่ จะมีความภูมิใจที่สุดคือได้ อยู่ในชาติบ้านเมืองของตนเอง และปฏิบัติงาน ให้กับประเทศชาติในบ้านเมืองตัวเอง ซึ่งในตำแหน่งสมเด็จพระบรม ที่อยู่ที่ถูกต้องหรือหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่ที่ถูกต้องคือปฏิบัติงาน รับใช้ประเทศในประเทศ ส่วนการมาศึกษาหรือดูงานหรือ ไปเยือนประเทศอื่นก็เป็นการ ดำเนินการหรือปฏิบัติ ชั่วคราว เพื่อเจริญพระราชมัยตรีแทนพระองค์ หรือไม่เพิ่มพูนความรู้เท่านั้น ตอนนี้ก็มีความ รักและระลึกถึง ประเทศชาติบ้านเมืองตลอดจน ประชาชนเสมอ ไม่เคยทอดทิ้งและไม่เคยเอาใจออก ห่างจากประเทศไทยเลย แล้วก็เดี๋ยวนี้อย่างที่บอก โลกมันแคบลงการคมนาคมสะดวก ก็เดินทางกลับเสมอ ถือว่าแวะออกมาศึกษา ในช่วงที่จำเป็นเป็นห่วงๆแล้วก็ ตลอดเวลา แม้แต่อยู่ที่นี่ก็ได้ติดตามความคืบหน้า และ ได้ สั่งงานและทำงานไปเสมอ แล้วก็ยังทำงานตั้งใจได้ทำงานรับใช้ ประเทศชาติและราชบัลลังก์อยู่ตลอด ก็ต่อไปก็คงไม่ไป ทิ้งพ่วงไปนาน
และในกลางเดือนนี้พลโทสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารจะเสด็จพระราชดำเนินกลับไปทรงศึกษาต่อณกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษอีกจนกว่าจะทรงสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรในเดือนธันวาคม ด้วยพระราชหฤทัยที่แน่วแน่มั่นคงเพื่อประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รวมทั้งเพื่อบรรดาพวกเราชาวไทยอันเป็นพสกนิกรที่รักยิ่งของพระองค์อีกด้วย เชิดชายมากบำรุงถ่ายภาพประสิทธิ์หิตนันท์และอวัสดาปกมนตรีข่าว9อสมทรายงานจากกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ